บาจีรา
ส่งเสริม
ข้อ 2เรานักเรียน จะต้องประพฤติตน
เท่านั้นมิได้อำพราง พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใครหนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจกราบกรานเคารพคุณท่านกตัญญู โลกและภัยอย่ามาแผ่วพานคุณเขา ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร พระคุณที่สามงดงามแจ่มใส แต่ว่าใคร หนอใครเปรียบเลยครูไว้ว่าเป็นเรือจ้าง ถ้าหากจะคิดยิ่งคิดยิ่งเห็นว่าผิดทาง มีใคร ไหนบ้างแนะนำแนวทางอย่างครู คุณเคยทำมาตั้งแต่ปางใดเรายกให้ท่านตั้งใจ กราบกรานเคารพคุณท่าน กตัญญู
ตัวแทนผู้ของชั้น
และภัยอย่ามาแผ่วพาน
5 ทับ
ขอกุศลผลบุญคำชูให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
และ
ให้ครูมีสุขชั่วนิรันดร
บอกรักคุณครู ผู้เปรียบเสมือนเรือจ้าง
อย่างไรบ้างด้วยวิธีการอย่างนี้และสัญญาว่าเราจะ พร้อมที่จะเรียนต่อไปเพื่อความสำเร็จในอนาคตด้วย เราได้มั่นใจว่านักเรียนม.ปลายม.4 ของเราเองเนี่ยโลกเราเองเนี่ยชัดเจนกว่าน้อง ดังนั้นเนี่ย คำสัญญาของพวกเราจะเป็นคนที่พร้อมจะเรียนรู้และปรับปรุงตัวเองเนี่ยน่าจะเป็นสิ่งที่ชัดเจนมากขึ้นแล้ว
2554 อีกวาระหนึ่ง พิธีไหว้ครูนั้น หรือพิธีบูชาครู เป็นพิธีที่สำคัญตามประเพณีไทยที่มีมาแต่โบราณ มีอยู่ในแทบทุกสาขาอาชีพของคนไทย โดยจัดขึ้นเพื่อให้ศิษย์ ยอมรับนับถือต่อครูอาจารย์ว่าเป็นผู้ที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณธรรมและความรู้
ท่านอุทิศให้คิดถึงความยากเย็น สอนให้รู้ชัดเจนเฝ้าแนะเฝ้าเน้นมิได้อำ ปราง พระคุณที่สามงดงาม